สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคนะคะ วันนี้แอดกะเอามา ให้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาลงปุ๊บขึ้นมาเลยนะคะท่านผู้ชมรอติดตามนะคะอ่าแล้วก็แล้วก็ตัวที่สี่อ่ะแอดกำลังเก็บใช่ไหมตัวที่สี่ขึ้นมานะคะเดี๋ยวแอดจะอ่าลงตัวเลขให้เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะอ่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราชอบเราก็ตามเนาะไม่ชอบเราก็ ผ่านทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะแอดก็ขอไว้นะคะก็คือถ้า ตัวเลขเข้า ตอนใดตัวเลขเข้าเวลาใดย่ำใดทุกวันใดเนาะ ถ้าตัวเลขเข้านะแอดก็จะซื้อเข้ามาถวายให้เพิ่นนะคะท่านผู้ชมคะ อาสี่ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมคะอย่ารูดปืดรูดปืดนะ ดูไปพร้อมกันนะคะว่าตัวไหนขึ้นมานำเนาะ